สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนๆได้อะไรรับประทานเป็นอาหารเที่ยงคะส่วนส้มนะคะก็ฝากท้องไว้ที่ร้านเตี๋ยวต้อยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้กินเป็นเส้นบะหมี่เหลืองแห้งนะคะ ก็กินง่ายๆนะคะ เส้นบะหมี่เหลืองค่ะ ร้านนี้นะคะ จะอยู่ บ้านกุดจานตำบลแพทย์อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครนะคะ ถ้าเกิดว่า ท่านใดนะคะมาทำธุระแถวนี้ก็แวะรับประทานได้ค่ะ อร่อยค่ะ มีทุกเส้นเลย มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆวัดเลยค่ะ วัดบ้านกุดจานเลยนะคะ ก็ สั่งได้ไปอุดหนุนได้นะคะ ปรุงเพิ่มนะคะ ปรุงเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ส้มจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวที่มันจะเปรี้ยวหน่อยนะคะ เผ็ดด้วยนะคะ ส่วนมากนะคะจะไม่ได้ออกไป รับประทานอาหารข้างนอกนะคะ เนื่องจาก สถานที่ทำงานกับร้านขายกับข้าวแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ห่างไกลกันพอสมควรนะคะ และก็ด้วยลักษณะของงานด้วยนะคะ กลัวว่าจะมีประชาชนมาติดต่อขอชำระ ช่วงนี้ก็ เป็นการชำระค่าเก็บขนขยะอยู่นะคะ ก็กลัวว่า ประชาชนจะมาติดต่อตอนเที่ยงนะคะ ก็สแตนบายอยู่ตลอดนะคะ ส่วนมากก็จะห่อมาหรือไม่ก็จะสั่งแล้วก็ เขาจะเข้ามาส่งนะคะ หรือไม่ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ คนที่กลับไปรับประทานอาหารที่บ้านแบบนี้นะคะ ฝากซื้อเข้ามาค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับ ที่ทำงานของส้มนะคะ ก็รับประทานอะไรที่ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากในบางครั้งนะคะ ก็ทำกับข้าวรับประทานกันเองด้วยนะคะ เป็นแกงหน่อไม้แบบนี้นะคะ ก็ หุงข้าวกินกันนะคะ ก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่โอกาสนะคะ ก็เป็นการทำงานที่ เป็นแบบครอบครัวนะคะ ไม่ได้ทางการมากนะคะสำหรับเพื่อนร่วมงานรวมไปถึงเจ้านายด้วยนะคะ ก็มีความเป็นกันเองเนื่องจากลักษณะที่ตั้งของเราเป็น ชุมชนอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นเทศบาลในตัวอำเภอนะคะ เราจะอยู่ห่างไกลจากตัวอำเภออยู่นะคะ ก็ 10 กว่ากิโลแบบนี้นะคะ ส่วนมากเราก็เลย รับประทานอาหารข้างในกันนะคะ ช่วงนี้นะคะการทำงานของส้มนะคะก็จะอยู่ใน การปรับปรุงข้อมูลอยู่สำหรับงานจัดเก็บรายได้นะคะ ปรับปรุงข้อมูลที่ดินข้อมูลสิ่งปลูกสร้างซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นะคะจะมีการ ขยายระยะเวลาการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างออกไปอีก 2 เดือนนะคะ ก็จะสามารถที่จะ มาชำระได้จนถึงเดือนมิถุนายนโดยไม่มีค่าปรับนะคะช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ถึงในห่วงของการประเมินภาษีนะคะก็อยู่ในห่วงของการสำรวจข้อมูลอยู่นะคะ รับประทานอาหารไปด้วยนะคะแล้วก็พูดคุยสัพเพเหระไปด้วยค่ะ